KF-21 b o r a m a ยโดรนปี2026คือการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่จากเครื่องบินรบที่มีนักบินมาเป็นระบบการบินแบบไร้คนขับอย่างเต็มรูปแบบอ้างอิงจากกลุ่มน,นักบิน KF-21 แบบดั้งเดิมรุ่นไร้คนขับนี้ได้รับการออกแบบใหม่ให้เหมาะสมกับภารกิจลับ การสงครามอิเล็กทรอนิกส์การควบคุมทางอากาศและการโจมตีทางยุทธวิธีโครงสร้างภายนอกยังคงความทันสมัยตามแบบเดิมแต่ได้ตัดส่วนของห้องนักบินออกและติดตั้งระบบ AI และอวิโอกอัตโนมัติขั้นสูงเข้าไปแทน เครื่องยนต์คู่ General Electric F414 หรือรุ่นที่ผลิตภายในประเทศของเกาหลีให้พลังขับเคลื่อนที่น่าประทับใจ ร่วมกับระบบควบคุมการบินแบบปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ทางยุทธวิธีอัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักและโครงสร้างที่ใช้วัสดุผสมทำให้โดรนลำนี้มีความคล่องตัวสูงและล่องหนจากเรดาร์ได้ดีขึ้นมากอาวุธที่ติดตั้งอยู่ในช่องภายในช่วยลดโอกาสการถูกตรวจจับได้ ทั้งยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธแบบอากาศสู่อากาศอากาศสู่พื้นและระเบิดนำวิถีด้วยความแม่นยำสูงระบบอัตโนมัติ ถือเป็นจุดเด่นของ KF21 รุ่นโดรนปี2026โดยสามารถทำงานในโหมดกึ่งอัตโนมัติหรืออัตโนมัติเต็มรูปแบบขึ้นอยู่กับภารกิจ AI ที่ติดตั้งสามารถควบคุมการลาดตระเวน ตรวจการโจมตีหรือป้องกันได้โดยไม่ต้องมีมนุษย์ควบคุมตลอดเวลารวมถึงสามารถบินร่วมกับโดรนลำอื่นในรูปแบบฝูงหรือทำงานร่วมกับเครื่องบินรบที่มีนักบินในรูปแบบลอย a l าว n g ิงแมนได้อย่างสมบูรณ์แบบระบบเซ,เซนเซอร์ของโดรนลำนี้ล้ำหน้าเป็นอย่างมาก ประกอบด้วยเรดาร์แบบ Active Electronically Sky Array ระบบตรวจจับด้วยอินฟราเรดระบบต้านการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์และระบบระบุตำแหน่งด้วยเลเซอร์ทำให้สามารถตรวจจับและตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างแม่นยำพร้อมสื่อสารกับหน่วยภาคพื้นดินและระบบดาวเทียมได้แบบเรียลไทม ภายในตัวลำออกแบบมาให้รองรับการระบายความร้อนและการติดตั้งระบบ AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพมีระบบวิเคราะห์ปัญหาอัตโนมัติและแจ้งเตือนช่างเทคนิคทันทีหากพบปัญหาลดเวลาในการซ่อมบำรุงและเพิ่มความพร้อมรบตลอดเวลา ด้านสมรรถนะโดรนลำนี้สามารถบินได้ที่ระดับความเร็วต่ำกว่าความเร็วเสียงจนถึงใกล้เสียงความสูงในการปฏิบัติการมากกว่า50,000ฟุตสามารถบินได้นานด้วยระบบการประหยัดเชื้อเพลิงและยังรองรับระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ทำให้เหมาะสมอย่างยิ่งกับภารกิจเจาะลึกเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงสูง การพัฒนา kf 2 1บรอมายไฟ h t เตอร์โดนปี2026สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเกาหลีใต้ในการสร้างเทคโนโลยีป้องกันประเทศอย่างพึ่งพาตนเองและเป็นหลักฐานขององค์การเติบโตด้านนวัตกรรมอวกาศที่ไม่หยุดยัง้ง